สวัสดีครับ พบกับ BARBOSSA นะครับ วันนี้เราจะมาดูขนมจั่งกันนะครับ นี่นะครับ ขนมจั่งโบราณนะครับ เขาทำมาจากอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ นี่ทำมาจากข้าวเหนียวนะครับ วิธีการทำก็คือว่าเขาจะนำข้าวเหนียวอะ ข้าวเหนียวเป็นเม็ดนะครับ ดิบๆ เนี่ยครับ ไปแช่ในน้ำด่าง น้ำด่างก็คือทำมาจากน้ำขี้เถ้านะครับ นำขี้เถ้าอะครับ มาแช่น้ำ ตั้งไว้ให้ตกตะกอน 5-6 วัน แล้วก็ใช้น้ำข้างบนนะครับ มาแช่ข้าวเหนียวประมาณ 4-5 ชั่วโมง แช่จนข้าวเหนียวนิ่มนะครับ แล้วก็นำมาใส่ในข้าว แล้วก็นำมาห่อกับใบไม้ไผ่นะครับ ใบไผ่อะครับเพื่อนๆ นี่ หลังจากนั้นเมื่อห่อเสร็จแล้วเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็นำไปต้มให้เขาสุกนะครับ จนกว่าข้าวเหนียวจะสุกแบบนี้นะครับ นี่ ข้าวเหนียวเขาก็จะผสานกันเลยนะครับเพื่อนๆ กลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆ เห็นไหม นี่เขาจะนิยมทานกันกับน้ำตาลอ้อยนะครับเพื่อนๆ หรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะครับ นี่ หรือว่าบางคนก็ไปทานกับน้ำเชื่อมก็ได้นะครับ ทานเปล่าๆ หรือว่าทานกับพวกขนมหวานอะไรแบบเนี้ยครับเพื่อนๆ นี่ นี่คือน้ำตาลอ้อยนะ นี่เราก็จะนำขนมจั่งเนี่ยนะเพื่อนๆ นี่ จั่งจิ้มกับน้ำตาลอ้อยเลย แบบนี้ แล้วก็ทาน รสชาติก็จะหอมหวานนะครับเพื่อนๆ หอมน้ำตาลอ้อยแล้วก็หอมจั่งนะครับ นี่แค่นี้เองครับเพื่อนๆ ผมก็มาแนะนำวิธีการทำขนมจั่งนะครับ แล้วก็วิธีการกิน ใครรู้จักก็ช่วยแชร์กันมาบอกได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เขาก็นิยมกันทำที่ภาคใต้นะครับ พวกจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เริ่มต้นมาจากสุราษฎร์ อำเภอไชยานะครับ ทำจั่งเป็นที่แรกนะครับของภาคใต้ และหลังจากนั้นเขาก็สืบทอดต่อๆ กันมาครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามในช่อง BARBOSSA อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ